EngNow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ common mistake กับเรื่องที่มีชื่อว่าคำศัพท์หรือว่าวลีที่คนไทยมักเข้าใจผิด สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงว่าคำหนึ่งคำเนี่ยสามารถแปลออกมาได้หลายความหมายมากๆนะ ขึ้นอยู่กับ part of speech และความหมายในบริบทที่กำลังพูดถึง ดังนั้นนะครับ วันนี้การรู้จักคำศัพท์เยอะๆเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกันที่ทำให้สามารถสื่อสารกับฝรั่งได้อย่างเข้าใจเลยนะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีสำนวนหรือว่าคำศัพท์บางคำที่มีความหมายที่แปลตรงตัวไม่ได้ และนั่นทำให้เราเกิดอาการงงนะครับ เวลาที่ฝรั่งพูดออกมาว่า เอ๊ะ ตกลงมันแปลว่าอะไรกันแน่นะครับ วันนี้เราเลยอยากจะรวบรวมคำศัพท์และวลีเหล่านั้นมาให้เพื่อนๆได้ฟังกัน จะมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจะไปฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดความสนุกความเพลิดเพลินกันในทุก EP นะครับผม มาเริ่มต้นที่คำแรกกันดีกว่า นั่นก็คือคำว่า clear the air พอได้ยินปุ๊บนะครับ เราคงคิดว่าฝรั่งเนี่ยพูดถึงการล้างแอร์แน่ๆเลยนะเดี๋ยวเรียกช่างแอร์ก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ใช่ แต่ที่ไหนได้ครับมันไม่ใช่เลยนะครับ ถ้าทุกคนได้ยินแบบนี้อย่าเพิ่งโทรเรียกช่างแอร์นะครับ เพราะประโยคนี้แปลตรงตัวไม่ได้เลยนะครับคำว่า clear the air เนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นให้มันจบๆไป โดยเราจะยกตัวอย่างประโยคให้ฟังกันนะครับ You and your colleague should clear the air so you can continue your project ซึ่งแปลได้ว่า คุณควรจะปรับความเข้าใจกับเพื่อนร่วมงานซะ โปรเจกต์ของคุณจะได้เดินหน้าต่อ เห็นด้วยนะครับผม โอเค มาที่ประโยคถัดไปดีกว่า นั่นก็คือ I think it's time to clear the air ซึ่งแปลได้ว่า ฉันว่าถึงเวลาที่ต้องสะสางกันแล้วล่ะ โอ้โห จริงจังนะครับเนี่ย มาที่ประโยคที่ 2 กันต่อนะครับ นั่นก็คือประโยคที่ว่า get your ducks in a row ประโยคนี้นะครับไม่ใช่ให้เป็ดเข้าแถวนะครับแหวกแหวกไม่ใช่นะ แต่แปลว่าเป็นระเบียบ การวางแผน แล้วก็การจัดเตรียมทุกอย่างให้พร้อมก่อนลงมือทำ ยกตัวอย่างเช่น Sarah is neat and intelligent. She always has her ducks in a row. ประโยคนี้แปลได้ว่า ซาร่าเป็นคนเรียบร้อยและฉลาด หล่อนเตรียมทุกอย่างให้พร้อมอยู่ตลอดเวลา ดีนะครับ มาที่ประโยคถัดไปดีกว่า นั่นก็คือประโยคที่ว่า Our boss is headed to the conference room. Do you have all your ducks in a row? ประโยคนี้แปลว่า หัวหน้าของเรากำลังเดินมายังห้องประชุม เธอเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วใช่ไหม แม่จะว่าไปก็เป็นประโยคใกล้ตัวนะครับ ในที่นี้เนี่ย is headed เป็น verb นะครับ แปลว่ามุ่งหน้าไป เรามาเพิ่มคำศัพท์จากประโยคเมื่อกี้ที่น่าสนใจกันสักหน่อยดีกว่า ซึ่งมีอยู่ 3 คำนะครับ คำแรกก็คือ neat คำนี้แปลว่าเรียบร้อย ซึ่งเป็น adjective นะครับ คำที่ 2 นั่นก็คือ intelligent เป็น adjective เหมือนกันนะครับ แปลว่าฉลาด และคำที่ 3 conference room ซึ่งเป็นคำ noun หรือว่าคำนามนะครับ แปลว่าห้องประชุม เรามาต่อกันที่คำศัพท์ที่ 3 นะครับ นั่นก็คือ watch first ซึ่งไม่ได้แปลว่าดูก่อน เวลาที่เราเนี่ยถูกชวนให้ไปไหนสักที่หนึ่งนะ แล้วเรายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ คนไทยส่วนใหญ่มักจะพูดว่า ดูก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะดูอะไรนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่พูดว่าขอดูก่อนนะครับ แต่ห้ามพูดว่า watch first เพราะฝรั่งจะเข้าใจว่าเราตอบตกลงให้ไปกันก่อนเลยนะครับ แทนที่จะบอกว่าดูก่อน ฝรั่งเข้าใจแบบนั้นงานเข้านะครับ <laughs> แต่ถ้าเราอยากจะบอกว่าดูก่อน ซึ่งในภาษาอังกฤษเนี่ยพูดว่า we'll see, let's see หรือว่า have a think about it ยกตัวอย่างเช่น ถ้า A พูดว่า would you like to go to the party tonight? คืนนี้ไปปาร์ตี้กันปะ และ B ก็ตอบว่า I will see ขอดูก่อนแล้วกันนะ นี่ก็เป็นประโยคตัวอย่างนะครับ ยังไงก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ มาที่คำศัพท์ที่ 4 กันต่อดีกว่า นั่นก็คือคำว่า you dork หลายคนสะดุ้งเลยนะครับ <laughs> แต่ไม่ต้องตกใจไปนะ เขาไม่ได้ด่าเรานะครับ เพราะว่าคำว่า dork เป็นคำนามแปลว่าคนแปลก ที่ใช้ได้ทั้งเชิงลบและเชิงบวก ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะ ยกตัวอย่างของประโยคนี้ก็คือ He's such a dork, but it's not bad. เขาดูแปลกๆนะ แต่ก็ไม่ได้แย่นะ ฟังแล้วก็สับสนนะครับว่า แปลกหรือว่าแย่นะครับ <laughs> โอเค มาที่อีกประโยคดีกว่า นั่นก็คือ You are such a dork. เธอดูพิลึกอะ ซึ่ง dork ที่ให้ความหมายเชิงลบนี้นะครับ ใช้เรียกคนที่ไม่มีทักษะการเข้าสังคม มีพฤติกรรมที่เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ออกแนวต่อต้านสังคมนิดนึงนะครับผม มาต่อกันที่คำที่ 5 เป็นคำสุดท้ายแล้วของ EP นี้นะครับ ก็คือ I'm terrible at names แปลว่าฉันมีปัญหาเรื่องการจำชื่อคน สำนวนนี้นะครับเอาไว้ใช้เวลาที่เราจำชื่อใครไม่ได้เลยนะครับ หรือว่าเวลาที่เราเจอกับคนที่เคยคุยด้วย รู้จักกันมาแล้ว แต่จู่ๆเนี่ยดันลืมชื่อเขาไปซะงั้นนะครับ อันนี้เอกเป็นบ่อยนะ <laughs> ก็นำสำนวนนี้นะครับไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ โอเค มายกตัวอย่างกันก่อนเลยดีกว่าว่าประโยคนี้ใช้ยังไง ยกตัวอย่างเหตุการณ์นะครับ Hi Lina, did you remember me? Last week we just met at your company. ซึ่งแปลได้ว่า สวัสดีรีน่าจำฉันได้ไหม เราเพิ่งเจอกันสัปดาห์ที่แล้วที่บริษัทของเธอ แล้วรีน่าก็ตอบมาว่า Yes, of course, but I'm sorry, could you tell me your name again? I'm terrible at names. ซึ่งแปลได้ประมาณว่า อ๋อค่ะค่ะจำได้ค่ะ แต่ขอโทษนะคะ ช่วยบอกชื่อคุณให้ฉันทราบอีกรอบได้ไหม ฉันมีปัญหาเรื่องการจำชื่อคนนะคะ เนี่ยนะครับ ถ้าวันนี้พี่เอกไม่ได้มาพูดนะครับ หรือว่ามาฟังแบบนี้นะครับ และรับรองเลยว่ามันเดายากมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถแปลได้อย่างตรงตัวได้แล้วนั้นนะครับ แล้วความหมายของคำเนี่ยหรือว่าวลีเหล่านี้ก็จะแตกต่างกันออกไป ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับผม แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่ต้องกลัวไปนะครับ เพราะสิ่งที่จะคอยช่วยเราก็คือการหาความรู้ และอ่านหนังสือเพิ่มเติม เสริมคลังคำศัพท์อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษ และติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวัน เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยที่เว็บไซต์ engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก podcast player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ see you soon.